กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Technical Tips อี พี สิบสาม เล่นหุ้นด้วยเทคนิคสไตล์ Krungsri Capital วันนี้จะมี topic อะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับรูปแบบการกลับตัวของราคาอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งก็คือรูปแบบ wedge นั่นเองครับ จริงๆแล้วรูปแบบ wedge นั้นมีอยู่ สอง ประเภท แต่ผมจะพามารู้จักกับรูปแบบแรกก่อน ก็คือ falling wedge นั่นเองครับ รูปแบบ falling wedge มักจะเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของแนวโน้มขาลง เป็นรูปแบบราคาที่ราคาถูกบีบให้แคบลงจนมีลักษณะคล้ายกับ wedge หรือว่าลิ่มที่ชี้ลงมานั่นเองครับ และเมื่อเราเจอกับรูปแบบ falling wedge เราจะ action กับมันอย่างไรล่ะ ไปฟังคำตอบกันเลยครับ เมื่อราคาหุ้นเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ falling wedge แล้วเกิดการ break out ขึ้นออกจากกรอบ falling wedge จนเกิดเป็นสัญญาณซื้อ นักเก็งกำไรจะใช้จังหวะนี้แหละในการซื้อหุ้นนั่นเองครับ นอกจากรูปแบบ falling wedge แล้วก็ยังมีรูปแบบ wedge อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามต่อกันใน อี พี หน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Krungsri Capital ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย